ทำไมลูกคนเล็กมักเจอตัวเองเร็วกว่าพี่ๆนะครับแล้วมักจะไปสุดในอาชีพของตัวเองนะครับใครเคยสังเกตไหมครับว่าในบ้านนะครับถ้าเกิดมีพี่น้องหลายๆคนครับลูกคนเล็กของบ้านมักจะไปสุดในอาชีพนะครับแล้วก็จะเจอตัวเองได้เร็วมากนะครับตัวอย่างลูกคนเล็กที่เป็นระดับโลกก็คือไมเคิลจอร์แดนคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็สตีฟจ็อบส์แล้วก็มีอีกหลายคนนะครับและส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพที่เกี่ยวกับการเป็นครีเอทีฟหรือการเป็นดารานักแสดงหรือเป็นนักกีฬาที่เป็นซูเปอร์สตาร์นะครับเพราะอะไรนะครับที่ลูกคนเล็กถึงไปได้สุดได้ขนาดนี้ข้อที่1นะครับก็ว่าเขาจะได้ความรักจากผู้คนในบ้านแบบเต็มที่มากครับเพราะว่าด้วยความเป็นลูกคนเล็กนะครับก็คือเป็นคนสุดท้ายของบ้านนะครับเพราะนั้นทุกคนเนี่ยเหมือนเป็นพี่ๆพี่ๆก็จะแบ่งปันความรักให้กับน้องหมดเลยนะครับแม่ก็จะรู้สึกโอเคกับลูกคนเล็กพ่อก็จะไม่ได้ต่อต้านลูกคนเล็กต่างกับลูกคนโตครับที่บางทีก็จะมีความขัดแย้งระหว่างพ่อกับลูกคนโตหรือแม่กับลูกคนโตนะครับแต่ลูกคนเล็กเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ก็จะรักและเอ็นดูเขานะครับเพราะว่ารู้สึกว่าแบบความเหนื่อยล้าหรือในการดูแลอะไรก็จะไม่ได้มากเท่านะครับเพราะว่าพี่ๆก็อาจจะโตแล้วแล้วก็อาจจะมา support ได้เพราะฉะนั้นความรักก็ควรจะถูกส่งผ่านไปที่ลูกคนเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเกิดมีลูกสาวคนเล็กมีพี่ๆเป็นพี่ชายเขาก็จะได้รับความรักได้เต็มที่มากหรือถ้าเป็นลูกชายแล้วมีพี่สาวนะครับเขาก็จะได้รับความรักจากพี่ๆทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับความรักได้เต็มที่เขาจะไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่เป็นการพิสูจน์ตัวเองเพราะนั้นเขาจะทำในสิ่งที่เขาชอบครับซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าบางคนมีปมที่ขาดความรักก็มักจะไปทำอะไรเพื่อให้คนยอมรับแต่ลูกคนเล็กเนี่ยพอเขาได้รับความรักเติมเต็มเนี่ยเขาจะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำซึ่งบางครั้งก็อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับของคนซึ่งเขาไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าเขารู้สึกว่ายังไงทุกคนในบ้านก็ยอมรับในตัวตนเขาแล้วเพราะฉะนั้นเขาจึงสามารถเลือกอาชีพหรือสิ่งที่เขาอยากทำจริงๆและส่วนใหญ่ก็จะกลายเป็นคนที่กล้าทำและก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะครับข้อที่2ครับสามารถลองผิดลองถูกได้เต็มที่กับชีวิตนะครับคือการที่คนเราครับจะไปเจอตัวเองหรือไปเจอเป้าหมายชีวิตหรือไปเจอตัวตนมันจะต้องมีการลองผิดลองถูกก่อนนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เป็นลูกคนเล็กเนี่ยจะมีโอกาสทำสิ่งนี้ได้ต่างจากคนโตนะครับเพราะว่าเวลาลูกคนโตที่มีน้องๆเยอะเนี่ยเขาจะไม่สามารถลองผิดลองถูกเพราะว่าถ้าเกิดเขาพลาดขึ้นมาน้องๆรอเขาอยู่แต่ว่าลูกคนเล็กเนี่ยโดยส่วนใหญ่บางทีแบบพี่ๆเรียนจบแล้วประสบความสำเร็จแล้วและสามารถ support เขาได้และอีกจุดหนึ่งนะครับที่เขากล้าลองผิดลองถูกคือเวลาเขาเป็นลูกคนเล็กของบ้านเนี่ยเวลาเขาทำอะไรผิดเนี่ยทุกคนจะเหมือนให้อภัยเขาโดยที่ทำให้เขาไม่ได้รู้สึกผิดซึ่งบางครั้งเราจะมองเห็นลักษณะนี้คือเหมือนเป็นคนที่เอาแต่ใจแต่ในขณะเดียวกันคนที่เอาแต่ใจก็คือคนที่รับรู้ความรู้สึกตัวเองได้เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่กลัวว่าจะล้มเหลวนะครับโดยที่ว่าทุกครั้งที่เขาล้มเหลวก็จะมีคน support ครับเวลาได้ยินบทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดคือเขารู้สึกว่าแม่ พี่อะไรมา support เขาเสมอในการที่เขาจะทำอะไรบางอย่างครับหลายๆคนที่เราเห็นลูกคนเล็กอย่างคุณบอยโกสิยพงษ์นะครับหรืออีกหลายๆคนเลยเต็มไปหมดเลยที่เป็นลูกคนเล็กเขาจะกล้าทำอะไรที่มันแปลกแหวกแนวหรืออะไรที่ไปสุดในอาชีพหรือมีความครีเอทีฟนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาจากความรู้สึกที่ว่าฉันทำผิดได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใหม่ฉันทำผิดได้ลองใหม่จนสุดท้ายพอเขาได้ลองบ่อยๆเขาก็จะรู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่ใช่และสุดท้ายก็จะไปในจุดที่ประสบความสำเร็จได้เลยนะครับอันที่3ครับคือลูกคนเล็กมักจะมีความรู้สึกว่าโชคดีเสมอในจิตใจตัวเองครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือความโชคดีตรงนี้มันมาจากการที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรในบ้านจะมีคน support เสมอเวลาจะทำอะไรพ่อ support แม่ support พี่ support ความรู้สึกนี้มันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกและแน่นอนเวลาไปทำอะไรที่มันแปลกเวลาทำอะไรที่มันเหมือนไม่เคยมีใครทำหรือทำอะไรที่มันดูยิ่งใหญ่เนี่ยเขาจะต้องมีความรู้สึกถึงแรงสนับสนุนคือความรู้สึกโชคดีเพราะฉะนั้นลูกคนเล็กก็มักจะโชคดีในสายอาชีพการงานอย่างเช่นจะมีผู้ใหญ่ผลักดันหรือจะมีคนที่ให้โอกาสเหมือนกับคริสเตียโนโรนัลโดเขาเป็นลูกคนเล็กแล้วก็เขาไปเตะบอลแล้วเขาก็ได้รับการเอ็นดูจากพี่ๆนะครับเพราะว่าในบรรดาลูกๆเนี่ยลูกคนเล็กจะมีความเป็นอีโก้น้อยสุดเพราะว่าอยู่ในบ้านจะต้องยอมคนอื่นเพราะฉะนั้นเวลาเขาไปทำอะไรเนี่ยเขาจะอีโก้น้อยพออีโก้น้อยเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าได้รับการสั่งสอนได้รับการบอกว่าให้ทำนู่นทำนี้แล้วก็เขาก็จะรู้สึกว่าเขากล้าที่จะร้องขอเขากล้าที่จะรับโอกาสเขากล้าที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองและสุดท้ายก็จะได้รับโอกาสนั้นต่างจากลูกคนอื่นที่บางครั้งเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองโชคดีแล้วจะใช้ความพยายามที่มากเกินไปแต่ลูกคนเล็กเขาจะเหมือนกับว่ามีความขยันพยายามด้วยและรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคดีเพราะคนที่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีเขาจะได้รับการ support อะไรที่เรารู้สึกยังไงตอนที่อยู่ในบ้านพอเราไปใช้ชีวิตข้างนอกเราก็จะเกิดสิ่งนั้นซ้ำๆๆๆเพราะนั้นลูกคนเล็กที่ได้รับการ support จากทุกคนในบ้านพอไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะได้รับการ support และสิ่งนั้นแหละจะทำให้ลูกคนเล็กเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะว่าอย่าลืมว่าการประสบความสำเร็จไม่ใช่ต้องเก่งอย่างเดียวแต่มันจะต้องมีคน support ซึ่งการที่มีคน support เราจึงเรียกว่าโชคดีซึ่งความโชคดีเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในบ้านนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะครับที่ต้องระวังสำหรับลูกคนเล็กก็คือว่าบางครั้งเนี่ยก็จะมีปมที่แบบว่าถูกตำหนิเวลาทำผิดถูกตำหนิแล้วฝังไปในจิตใต้สำนึกทำให้หลายครั้งเนี่ยลูกคนเล็กก็มักจะใช้การสำเร็จเทเมาในการที่จะบำบัดปมตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นว่าบางทีตัวเองเจอแล้วนะแต่ไม่สามารถรักษาสถานะหรือรักษาจุดที่ตัวเองทำได้โดยที่บางทีพอเจอหนักๆเข้าความกดดันหนักๆก็จะรู้สึกไปต่อไม่ไหวนะครับแล้วทำให้หนีปัญหาและกลายเป็นว่าทิ้งความรับผิดชอบโดยส่วนใหญ่ปมของลูกคนเล็กก็จะมีความเป็นชอบหนีปัญหาหรือทิ้งความรับผิดชอบหรือจะต้องให้ผู้ใหญ่เข้ามาเคลียร์ให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสามารถจัดการปมตัวนี้ได้ลูกคนเล็กก็จะกลายเป็นคนที่ไปสู่อาชีพแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับถ้าเกิดใครสนใจอยากจัดการปมตัวนี้นะครับเพื่อทำให้เรากลายเป็นคนที่รับผิดชอบมากขึ้นแล้วก็ไม่ได้กลัวที่จะลงโทษไม่ได้กลัวที่จะต้องหนีปัญหานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามา coaching นะครับมีเคสนึงครับที่เป็นลูกคนเล็กที่เขาเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะกลัวเวลาโดนตำหนิกลัวโดนลงโทษแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยบางทีก็ผัดวันประกันพรุ่งนะครับไม่ส่งงานในสิ่งที่ ได้รับมอบหมายนะครับแล้วก็หนีปัญหาจนสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาความสัมพันธ์ปัญหาเรื่องงานอีลุงตุงนางไปหมดแล้วสุดท้ายเขามา coaching ก็ไปปลดล็อกความรู้สึกที่ถูกพ่อลงโทษถูกพี่ลงโทษตำหนิจนสุดท้ายตอนนี้เขาก็กลายเป็นคนที่อารมณ์นิ่งเวลาใครวิจารณ์ใครว่าอะไรก็รู้สึกมั่นคงแล้วก็ไม่มีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับคนนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อพิมพ์ PC ได้เลยนะครับขอให้ทุกคนนะครับจงภูมิใจในสถานะตัวเองไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนโตลูกคนกลางลูกคนเล็กทุกคนมีจุดเด่นจุดดีจุดด้อยได้เลยแล้วก็ใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์หรือปัญหาอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับรักและห่วงใย coachadinan